ลองทรงธรรมดาวิธีตัดของช่างอ,อ่อนง่ายนิดเดียวลองทรงหล่อถ่ายบัตรประชาชนนี่ผมยังไม่ตัดนะครับดูก่อนนะครับคือผมจะตัดให้ดูข้างหลังก่อนเลาเขาจะตัดเป็นจากมาทรงซอยเนี่ยเขาจะตัดเป็นลองทรงผมสวมฟันเบอร์สองก่อนนะครับสวมฟันเบอร์สอง สอมพันเบอร์สองช่างออนตัดง่ายๆนิดเดียวก็ผมยาวมากเลยเอาเบอร์สองนะครับสวมชาวเน็ตขอมาว่าให้ตัดให้ดูบ้างผมยายาวเงี้ยตัดให้ดูแล้วก็เรีวทันใจรวดเร็วด้วย นี่ครับแต่อย่างนี้เป็นแล้วครับเนี่ยเป็นลองทรงแล้วแต่ว่าเราก็เก็บเอาเอาเบอร์หนึ่งเบอร์เบอร์หนึ่งกับวีสร้างแบบเก็บอีกให้ดูชัดๆเลยนะครับซ้ายขวาให้เบอร์สองเป็นตัวตัดสำหรับผมหยิกหยองหยิกจักโศกหรือว่าหยิกคอดเนี่ยครับทำอย่างนี้แหละครับผมยาวๆมากเลยผมค่อยยาวมากเลยดูวิธีตัดของช่างวันนะครับ ง่ายนิดเดียวชาวเน็ตขอมาว่าตัดให้ดูบ้างวิธีง่ายๆช่างอ้อนบ่ะพอคนก็กดมาถามว่ามันเป็นยังไงมันถึงตัดยากผมหยิบหยอกๆเนี่ยูย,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 ยาวมากเลยครับผมออกปึ๊บเลยวิธีตัดง,ง่ายนิดเดียวด้านนี้ก็ดึงมาตรงใบหูเนี่ยเนื้อลิมใบหูเนะใช้เบอร์สองแล้วครับเบอร์สองปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะีคนหล่อเลยนะครับ,บเดียว ทำอย่างงี้ครับถ้าเป็นทรงซอยก็ควงโซห่หูถ้าเป็นทรงซอยกันเลมก็เลมบาแต่ที่เราใช้เป็นลองทรงเราก็ใช้เบอร์หนึ่งนะครับอันนี้เบอร์สองไปก่อนนะเบอร์สองสวนลงเบอร์หนึ่งถอดปันเบอร์สองออกปุ๊บเอาเบอร์หนึ่งมาใส่เนี่ยเบอร์หนึ่งเห็นไหมครับใส่เบอร์หนึ่งปุ๊บแล้วก็เอาวิ่งช่างแบบมาแล้วก็ไขตรงจอนขึ้นอย่างนี้เป็นลองทรงละ ส่วนอื่นก็เอากันไกลเบอร์ศูนย์เล็มนิดหน่อยก็จบนี่ดูเบอร์ศูนย์นะครับตัดอ้อมมาเลยอย่างงี้ยเ่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งตัดมานะไล่มาดิงหูงกลางไว้หูนะรลิมใบหูแล้วแต่เราต้องการวิธีแรกือเอาเบอร์สองสวนลง วิธีที่สองก็เอาเบอร์หนึ่งใส่แล้วก็เอาวีสร้างแบบเป็นตัวมาเขี่ยลงแล้วก็ตัดอย่างนี้ง่ายครับนี่ครับนทีนี้เรามาดูหลังจากที่เราใช้เบอร์หนึ่งแล้วเราก็แต่งขอบอย่างนี้ให้เบอร์ศูนย์เป็นตัวแต่งขอบอง,ง่ายๆนิดเดียวครับให้เป็นรูปตัวยูอ,ยอ่าเป็ลองทรงแล้วนะี่ นี้เรามาดูข้ขางๆนะครับแผ่นจรใช้เบอร์ศูนย์ยิงตัวแต่งโค้งตามใบหูโค้งอย่างนี้ยสวยเลยทีนี้ถ้าจะาให้มันนวนสามมิติคือหมายก็ว่าตัดผมสามมิติแล้วก็เปลี่ยนเบอร์ศูนย์จะเอาเบอร์ศูนย์จุดห้ามาปรับฟันลงต่ำสุดเบอร์สวิต จะกลายเป็นสามมิติเลยครับซึ่งเทคนิคของช่างอ้อนเนี่ยทำง่ายมากเลยครับให้ชาวเน็ตได้ดูพอพอเป็นแนวทางแล้วก็ลองปฏิบัติทำช่างอ้อนสอนให้ฟรีๆเลยเนี่ยสอนในโทรศัพท์ครับอันนี้เป็นลองทรงแล้วครับครับนี่ดูนะครับวิธีแตะด้านหน้าก็ไม่ต้องเอาสามนิ้วอพอพอเป็นแนวทางแล้วก็ลองปฏิบัติทำ ทางอ้อนสอนให้ฟรีๆเลยเนี่ยสอนในโทรศัพท์ครับอันนี้เป็นลองทรงแล้วครับครับนี่ดูนะครับไมติธแต่ด้านหน้าก็ไม่ต้องเอา3นิ้ว2นิ้วครึ่ง